สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องลูกหยีจะมารีวิวสลามค่ะสองกระปุกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ เริ่มจากสีชมพูกันเลยนะคะ สีชมพูมันก็จะใสมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาแกะสีขาวกันเลยค่ะ โอ้ยสีขาวมันจะเหนียวมากเลยค่ะ สีขาวมันจะเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะสีอันนี้กันเลยนะคะ นี่ค่ะ สีชมพูก็นิ่มมากๆเลยนะคะ
เนื้อเนียนเด้ง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะคะ มันก็จะปอกปอกปอกเหมือนอะไรแตกๆละค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นสีขาวกันเลยค่ะ
เด็กๆก็จะได้เพลิดเพลินกับ
สีขาวจะเอาออกยากหน่อยนะคะ
เพิ่มความแข็งแรงที่มือนะคะ บีบบีบบีบ
มันก็จะเป็นใสๆนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะคะ มันก็จะป๊อปป๊อปป๊อปเหมือนสีชมพูค่ะ นี่เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ น้องลูกหยีมีอะไรจะบอก ถ้าเพื่อนๆเล่นสลามเสร็จแล้ว อย่าลืมล้างมือ เผื่อเราจะกินอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย